โอ้โห คุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ซื้อแว่นตาหนึ่งได้ Clip-on กันแดด ห้า สี ใครที่มีปัญหาสายตายาวนะครับ แพ้แสงแสบตามองไกลไม่ต้องมองลอดแว่นให้เสียบุคลิกนะครับ ด้วยแว่นตัวนี้นะครับ ผมจะเป็นในแนวของทรง Clubmaster เลยตัวนี้รุ่น Winter นะ มาพร้อมกับ Clip-on กันแดดถึง ห้า สีนะครับ ตัวนี้นะเป็นเลนส์สองชั้นออกแดดเลนส์เปลี่ยนสีด้วย ใครไม่ทราบสายตายาวของตัวเองนะครับ มีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กไม่ชัดค้าเมนอายุมาได้เลยนะครับ ผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้ โอ้โห ทรงนี้เท่มาก กรอบแว่นแข็งแรงมาก เอามาดูกันครับ ตัวแรกนะครับ Clip-on ปลอดสีเงินครับผมโอ้ใส่ง่ายมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม เพียงแปะเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ เป็น Clip-on ที่ใส่ไม่หลุดร่วงเลยนะ เท่มากเลยครับ สีประหลอดเงินนะครับ กรองแสงถนอมสายตากันแดด ยู วี สี่ร้อย กันเลยครับ ตัวนี้นะครับ Clip-on เลนส์สีเทาดำนะครับ ผมโอ้โหเท่ขรึมนะครับ soft สายตาเข้าไปอีกนะครับ ตัวนี้ลดโอ้โหแดดแรงๆแบบนี้นี่คือเย็นตามาก นี่นะครับ มุมมองผ่านเลนส์นะครับ เห็นไหมครับว่าสบายตาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ สบายตาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเปรียบเทียบนะครับ ที่ไม่ได้ผ่านเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ออโต้นะ เดี๋ยวผมให้ดูสวม Clip-on เข้าไป นี่ครับ สวม Clip-on เข้าไปนะครับ โอ้โหแบบเย็นตาสบายตามากเลยครับ ตัวนี้นะครับ Clip-on สีชาครับ นี่ครับ Clip-on สีชาใส่เข้าไปแล้วเท่มาก ไม่หลุดแน่นอนนะครับ ตัวนี้ไม่หลุดร่วงนะครับ มีตัวมีตัวล็อกด้านหน้านะครับ แล้วก็เป็นแม่เหล็กด้านข้างนะครับ Clip-on ประหลอดเงินครับ ตัวนี้โอ้โหสี blue sky เลยนะครับ เท่มากเลยนะครับ ตัวนี้เหมาะมากเลยครับ ทั้งเที่ยวทะเล เที่ยวภูเขา เที่ยวน้ำตก โอ้โหแบบมันครบจริง ๆ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แว่นรุ่นนี้ ตัวนี้นะครับสี Night Vision นะครับ เหมาะกับขับรถในเวลากลางคืนนะครับ ผมช่วยลดแสงสะท้อนแล้ว ยังช่วยเพิ่มความสว่างนะครับ มุมมองในการขับรถตอนกลางคืนนะครับ ทัศนวิสัยดีเยี่ยมเลยครับผม ตัวนี้อยู่ในร่มเลนส์ก็ใสปกติเลยนะครับ กรองแสงถนอมสายตานะครับ กรองแสงสีฟ้าจากจอคอมจอมือถือได้นะครับ เพราะว่าเป็นเลนส์ออกแดดเป็นสีเป็นเลนส์ photo นะครับ แต่ว่าข้อจำกัดของเลนส์สองชั้นนะครับ รุ่นนี้เป็นเลนส์สองชั้นนะ มันจะดูจอคอมไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าระยะคอมมันไปอยู่ข้างล่างนะครับ ระยะคอมระยะอ่านหนังสือมันจะดู มันมันอ่านหนังสือได้ ขับรถได้ แต่ดูคอมไม่ได้นะครับเซ็ตนะนะครับ ผมครับพิมพ์สนใจใต้โพสต์นี้ได้เลยนะ ถ้าสนใจรุ่นนี้นะครับ หรือกดจิ้มในตะกร้าได้เลยนะ มีในส่วนของกระเป๋าใส่แว่นแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะต้องใส่ในส่วนของ Clip-on ไว้ด้านในนะ ผ้าไมโครไฟเบอร์ มีสายคล้องแว่นห้อยคอเท่ๆแบบนี้ด้วยนะครับผมร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์นะ มีหน้าร้านให้บริการนะครับ ตรวจวัดสายตานะครับ ตัดประกอบแว่นรอรับได้เลยนะครับ สั่งสินค้า เก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มั่นใจได้ครับ
โอ้โห คุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ซื้อแว่นตาหนึ่งได้คลิปออนกันแดดห้า